สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำภาพแนว Vintage style นะครับ ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ ของผมใช้เป็น Photoshop CS5 นะครับ เป็นภาพแนว Vintage แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เราไป เปิดรูปที่เราเตรียมไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยให้เราเลือก Image นะครับ Adjustment Hue and Saturation นะครับ เพื่อเราจะมาลดตัว Saturation ตรงนี้นะครับ หรือเราจะใช้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็ Hue and Saturation ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเลื่อนขาเพื่อปรับลด สีสัน ลงสักหน่อยหนึ่งนะครับ ให้ซอฟต์ลง ลดลงไปสัก 20 ก็พอครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ คลิก Layer New Layer นะครับ เลือกเครื่องมือ Paint Bucket Tool แล้วก็เลือกสีนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ กดโอเค แล้วก็ทำการเทสีลงไปฮะ เมื่อเทสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกตรง blending mode นี้นะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ exclusion คลิกไปหนึ่งครั้ง ภาพเราจะเป็นแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วให้มาคลิกตรง opacity นะครับ ลากขาลงมา ตัวนี้ก็อยู่ที่เราเลยนะครับ ว่าจะให้ภาพออกมาแบบไหนก็ เอาตามความเหมาะสมแล้วก็ตามความชอบของเรานะครับ ผมจะเอาสักประมาณ 35 ก็พอ โอเคครับ เมื่อได้ภาพแบบนี้แล้ว เสร็จเรียบร้อยให้คลิกให้มากลับมาที่ Layer Background นะครับ ที่ขวาหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราให้เลือกตรง Pattern Image นะครับ เพื่อทำการรวม Layer ทั้งหมดเข้าด้วยกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อรวม Layer ทั้งหมดเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาทำ ขอบภาพนะครับ เราจะทำขอบภาพให้เป็นขอบดำนะครับ มาเลือกตรงเมนู Filter เลือก Lens Correction นะครับ ครับถ้าตรงนี้มีเครื่องหมาย ถูกติ๊กอยู่ก็ให้ติ๊กออกนะครับ เลือกตรง Custom นะครับ แล้วให้มาตรงด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เราตรง Amount นี่นะครับ แล้วลากขา ลากไปทางด้านซ้าย ขอบมันก็จะดำลงนะครับ ความดำก็เอาก็แล้วแต่นะครับ ว่าเราจะให้ดำมากหรือว่าดำน้อย ก็ตามความชอบของเราเลยนะครับ ผมจะเอาไว้ที่ประมาณสัก50กำลังดีครับ โอเค พอเราได้แล้วก็กดโอเคครับ ครับ ภาพเราก็จะออกมาเป็นแนวแบบ ทึมๆ Vintage Vintage แบบนี้ครับ ถ้าเราแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เซฟตามปกติได้เลย ส่วนถ้าเราอยากจะเพิ่มความสว่าง ตรงใบหน้าหรือว่าเส้นผมให้กับ ภาพนี้นะครับ ก็มาเลือกตรงเครื่องมือ dot tool นะครับ แล้วเลือก แปลงหัวแปรงเป็นแบบฟุ้งนะครับ อย่าลืมนะครับเป็น mid tone นะฮะ แล้วตรง exposure นี่ก็แล้วแต่นะครับ ผมเลือกอยู่ไว้ที่ 20 แล้วก็ระบายตรงที่เราอยากให้มันสว่างขึ้นนะครับ ระบายไปเลยฮะ ส่วนตรงที่เราระบายมันก็จะสว่างขึ้นนะครับ ก็เอาแต่พองามนะฮะ โอเคครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ก็เซฟตามปกติ ขั้นตอนการทำภาพสไตล์ Vintage แบบง่ายๆนะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆลองนำเอาไปใช้ดูนะครับ ไม่ยากครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ